สวัสดีครับแชมป์ครับ Pacharapol Peamthongkum อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนโปรแกรม Photoshop นะครับ Photoshop CS2 นะฮะ เปิดมาเลย Photoshop CS2 นะครับ อาจจะช้าเล็กน้อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆนะฮะแล้วก็เปิด ไฟล์ Open นะครับ เพื่อที่จะเลือกรูปนะครับ พอเราได้รูปนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะมา ทำการ ทำภาพตัวนี้ นะครับทำภาพให้มันดู มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ จากภาพที่แบบมันสวยอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ ทำให้มันดูเด่นชัดขึ้นมาทีนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปตัวนี้ครับ ตัวนั้นแล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ 25 นะครับ มันจะเป็นค่าส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ต่อไปเราเข้า Image ครับ Image เสร็จนะฮะแล้วเราก็มาที่ ตัวนี้ นะครับ อย่าเพิ่งยังไม่ถึงขอโทษทีนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ต้องอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะครอบกรอบทั้งหมดนะครับ เพื่อเราจะออกกรอบข้างนอกนะฮะ แล้วเราก็จะมาเป็นภาพเป็นที่เหมือนเดิมอันเดิมครับ อันเดิมเราก็ดึงลงหรือดึงขึ้น นะครับ เป็นยังไงครับ เราก็จะได้ภาพรูปหัวใจที่ นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ นะครับ สวยไหม นะฮะ ไม่พอครับ เดี๋ยวเรามา ดูรูปแบบอื่นบ้างนะครับ ใช้รูปเดิมก็ได้นะครับ มันมีการทำหลายรูปแบบนะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ ค่อยๆลองทำดูนะครับ เอานะเป็นภาพโค้งแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ใช้ เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะครับ จริงๆลองทำหลายๆครั้งอันนี้มันก็คงไม่มีแล้วนะลองทำหลายๆครั้งมันจะได้คล่องนะครับ ผมก็ลองทำหลายครั้งอยู่ หรือเราจะมาใช้แบบนี้ก็ได้ นะครับ ข้างๆมันดู เราไม่เอาอันนี้ นะครับ ไม่เอาอันนี้ เราก็ใช้อันเดิมนี้ ซึ่งเรียกว่าได้ถนัดกว่านะครับ มันก็จะดู ดูขาวดูเนียนนะครับ หรือว่าจะแต่งภาพด้วยสีต่างๆแล้วก็ มาดูตรงนี้แหละครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะภาพ ด้วยสีที่ ดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นี้เราไม่เอา ว่า อันนี้ไปด้วยก็ได้เปิดไปด้วยเลย สวยดี นะครับ ได้แล้วเหมือนกันเนาะ นะฮะ